ขนาดผมนั่งรถมานะผมยังรู้สึกว่ามันลำบากเลยด้วยทางที่มันคดเคี้ยวมันลาดชันและมันขรุขระ แต่น้องๆเขาเดินเท้ามา วันนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ สวัสดีนะครับน้องๆพี่กันนะครับพี่กันเป็นตัวแทนจากกิจกรรมของ Toyota It's Mine พี่จะมาเล่านิทานให้กับน้องๆฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวปรบมือดังๆให้กับนิทานเราเลยนะครับเอาปรบมือ
เรื่องราวของเจ้ารองเท้าที่ชื่อว่าชูชู
สวัสดี เราชูชูเอง
ที่มีความร่าเริงชอบการเดินทาง เจ้ารองเท้าชอบสำรวจ ขึ้นเขาลงห้วย และยังชอบเตะฟุตบอลด้วยนะ เจ้ารองเท้ามีความสุขกับการเดิน การวิ่ง และการเต้น
ว้าว
ระหว่างที่เจ้ารองเท้ากำลังเต้นอย่างสนุกสนาน ก็มีเสียงดังขึ้นมาดัง
กาซะแล้ว
และเหมือนฟ้าฝนยังลงโทษเจ้าชูชู ตัวเจ้าชูชูนั้นดูโทรมไปมาก มันหดหู่และหมดกำลังใจ
เจ้าชูชูทำกิจกรรมเยอะมากเกินไปพอใช้ไปเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าแล้วก็เริ่มหมดแรงถ้าอยากให้เขากลับมาเป็นแบบเดิม อาจจะต้องใช้กำลังใจจากพวกน้องๆนั่นแหละครับ ขอให้น้องๆทุกคน หลับตาครับ แล้วส่งกำลังใจส่งแรงใจ ช่วยเจ้าชูชูให้กลับมาเป็นแบบเดิม สาม สอง หนึ่ง ทุกคนลืมตาครับ
เรากลับมาแล้ว พร้อมกับพาแฟนมาด้วย สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย ชูชูมีอะไรจะตอบแทน ช่วยหลับตาให้ชูชูอีกครั้งสิ
นับถอยหลังพร้อมๆกันเหมือนเดิมเนาะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลืมตาครับ หลังจากที่น้องๆเขาเปิดตามาแล้วเขาเห็น รองเท้าวางอยู่ตรงหน้าน้องๆเขาครับกองพะเนินเลยครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นของมีค่าอะไรมากนัก แต่สิ่งที่เห็นจากแววตาน้องๆคือ ความสุขมากกว่า ขอขอบคุณนักวิ่งทุกคนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการบริจาครองเท้าให้กับน้องๆ แล้วพบกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ที่ Facebook Toyota It's Mine